สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอปราณบุรี ที่นี่คือ รีสอร์ทเล็กๆ ชื่อว่าเรือนจำเริญครับ ซึ่งตอนนี้ผมดำเนินการมาก็ประมาณสักสิบปีเห็นจะได้ แต่ อยากจะให้หลายๆท่านด้วยกันครับได้ลองมาสัมผัสการทำรีสอร์ทว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็เลยอยากจะให้ท่านได้เช่าสถานที่ตรงนี้ ซึ่งจะมีเนื้อที่อยู่หนึ่งไร่กับอีกสามงานด้วยกัน ตรงนี้ไม่ห่างไกลถนนใหญ่ ถ้าเผื่อออกไปทางด้านนี้คืออยู่ที่ทางเข้าวัดนาห้วย ซึ่งห่างกันก็ประมาณ สี่ร้อย เมตรเท่านั้น จากปากทางเข้ามาที่นี่ สี่ร้อย เมตร แล้วส่วนไปจากตรงนี้ จะเป็นท่าน้ำนาห้วย ซึ่งจากตรงนี้ไปจะประมาณ ร้อย เมตรเท่านั้น ซึ่งท่าน้ำนาห้วยนั้นสามารถที่จะล่องเรือจากสวนนี้ไปที่ ปากน้ำปราณได้ สวยงามมาก ระหว่างข้างทางก็จะมีความสมบูรณ์ของธรรมชาติหลายๆอย่างด้วยกันที่น่าสัมผัสเลยนะครับ เราเข้าไปดูที่เรือนไทยกันดีกว่าครับ เชิญครับ เป็นเรือนไทย ล้านนา ปลูกไว้ก็ประมาณสัก สิบปีได้แล้ว นะครับ ทำด้วยไม้ แต่ตอนนี้ผมก็มาแต่งเติมโดยใช้เชอร่าเข้ามาผสมผสาน เราขึ้นไปชมข้างบนกันดีกว่าว่าบนเรือนไทยมีอะไรบ้างครับ จากบนเรือนไทยนะครับพอลงมาทางด้านล่างนี้ด้านซ้ายมือนี่เข้าไปดูก็จะเป็น ร้านอาหารเป็นร้านสเต็กนะครับ แล้วผมก็มีเป็น shop เล็กๆ shop เล็กๆนี่เป็น shop ที่ไว้วางของจำหน่ายสินค้าอะไรต่างๆนานาตกแต่งไว้ก็พอสมควร ไม่ทราบว่าใครสนใจที่จะมาอยู่ที่นี่ด้วยกันเชิญนะครับ ไปดูห้องกันดีกว่า ไปดูห้องพักทั้งห้องเดี่ยวห้องคู่ ไปทางนู้นครับ มาที่ตรงนี้ซึ่งเป็น เรือนพัก เป็น เรือนเดี่ยว เรือนเดี่ยวนี่ก็จะมีห้องกว้างหน่อยนึง มี terrace ข้างหน้านะครับ แล้วข้างในก็จะมีห้องพัก มี ห้องน้ำพร้อมนะครับ เรือนเดี่ยวนี่จะมีสองหลังด้วยกัน หลังนี้จะเป็นสีเทา อีกหลังจะเป็นสีเขียว ซึ่งผมตกแต่งไว้ให้หลากดูหลากหลายกับสีสัน จะได้สดชื่นเวลาใครมาพักนะครับ ส่วนเรือนคู่อยู่ด้านนู้น เราไปดูเรือนคู่กันบ้างครับ จากบ้านหลังเดี่ยว ผมเดินมาผ่าน ส่วนนี้จะเป็นสวนซึ่งสามารถทำสันทนาการอะไรต่างๆ เวลาจัดงาน เวลานั่งพัก เวลามาปาร์ตี้กันสามารถที่จะมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ มาด้านนี้ จะเป็นบ้านที่ผมพักอยู่เป็นเรือนหลังใหญ่หน่อยหนึ่งด้านนี้ หลังนี้จะมีห้องพักอยู่ สองห้องนอน มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มี terrace ข้างหน้าแล้วก็จะมีส่วนของห้องรับแขกนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบ้านพักที่ผมพักอยู่เอง แล้วพอเดินมาทางด้านนี้อีกหน่อยหนึ่งส่วนนี้จะเป็นถนนเส้นที่สองจะมีทางเข้าสองทางคือทางแรกที่ผมให้ชมไปด้านนั้นตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่งซึ่งทางเข้าด้านนี้ก็จะมีที่จอดรถ จะมีโรงจอดรถอยู่จะมีห้องเก็บของอยู่ซึ่งสามารถที่จะนำรถมาจอดด้านนี้ได้หลายคันเลยทีเดียวนะครับ เราไปดูห้องคู่กันดีกว่าจะมีห้องพักคู่อยู่อีกสองหลังด้วยกันทางด้านนี้ครับ เดินจากบ้านที่ผมอยู่คือบ้านหลังใหญ่ก็จะมีสองห้องนอน หลังนี้จะเป็นสีเทาอีกหลังจะเป็นสีเหลืองแล้วก็แต่ละหลังก็จะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำใช้เทเลสด้านหน้าร่วมกันนะครับนี่คือสีเทาพอมาตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลือง เป็นห้องสีเหลืองซึ่งจะมีบรรยากาศของต้นไม้นะครับซึ่งร่มเย็นมาก ส่วนทางเข้า สามารถ ใช้ทางเข้าด้านนี้ได้ เป็นทางเข้าที่สองซึ่งเข้าไปจอดทางด้านนั้นลงรถได้ก็สะดวกสบายนะครับสะดวกสบาย ผมคิดว่าถ้าเผื่อหลายท่านด้วยการสนใจเกี่ยวกับการจะทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรีสอร์ทก็ดีหรือว่าจะทำในสถานที่อะไรต่างๆนานาคิดว่า area ตรงนี้น่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่หนึ่งไร่กับอีกสามงาน แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างมีสิ่งปลูกสร้างที่ ผมคิดว่าลงตัวนะลงตัวมาปรับปรุงกันอีกนิดๆหน่อยๆก็สามารถที่จะดำเนินธุรกิจของท่านได้ครับ สนใจยังไงสอบถามอะไรเพิ่มเติมโทรหาผมได้ ศูนย์ หก สาม หก หก เก้า หก หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ หก สาม หก หก เก้า หก หนึ่ง หก เก้า โทรหาผมโดยตรงได้จำเริญ รัตนะขอบคุณครับแล้วพบกันที่นี่ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ